ทุกคนครับผมตอนนี้ผมอยู่ในรถ All New Honda Hrv eHev นะครับผมวันนี้เราจะมาดู Lane Watch กันละกันนะครับผมว่าเปิดปิดอย่างไรและรำคาญกันบ้างไหมสำหรับหลายๆคนที่บ่นถึงกับเจ้า Honda Lane Watch ตัวนี้นะครับผมอ่ะเราลองมาดูเลยละกัน สตาร์ทเครื่องก่อนนะครับ นะ สตาร์ทเครื่องปุ๊บนะครับผมกดนี่ตกลงนะครับผมเดี๋ยวผมต่อโทรศัพท์เข้าเลยละกันอ้าวโทรศัพท์ทำหล่นซะแล้วอ่ะ มาครับ เดี๋ยวผมต่อโทรศัพท์ก่อนนะครับผมเพื่อให้ได้เจ้า Honda Lane Watch ครับผมอ่ะสักครู่หนึ่งครับ โอเค ได้แล้วครับก็ คืองี้ หลายๆคนบ่นนะครับผมสมมุติว่า เนี่ยครับผม พอเราต่อ Apple CarPlay กับเจ้าโทรศัพท์มือถือตัวนี้แล้วนะครับเห็นหรือเปล่าเอ่ยอาจจะไม่เห็นนะโอเคอาจจะเป็นแบบว่าหน้าจอแบบ แวบๆนะครับผมนะคือทุกคนครับเวลาเราเปิดหน้าจอ Google Map ใช่ไหมแล้วเราอยากจะเลี้ยวซ้ายนะครับทุกคนพอเราปัดไฟก้านเลี้ยวนะครับผมนะเลี้ยวซ้ายเนี่ย Honda Lane Watch มันก็จะทำงานทันทีมันจะทำให้เราหงุดหงิดใจใช่ไหมครับว่าเวลาเรา จะดูแผนที่อยู่อย่างเงี้ยสมมุติว่าแผนที่บอกให้เลี้ยวซ้ายเนี่ยแล้วเราก็ต้องปัดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับผมแล้ว Lane Watch มันทำงานเลยนะครับผมนะเพราะฉะนั้น วันนี้เราจะมาบอกนะครับผมว่าจะทำยังไงนะปัดก้านไฟเลี้ยวซ้ายแล้วให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับผมให้กลับมาเข้ามาสู่ Google Map เหมือนเดิมเพราะจริงๆผมเข้าใจว่าหลายๆคนเป็นใช่ไหมครับทุกคนครับผมว่า พอ เราดู Google Map อยู่ใช่ไหมครับผมแล้วมันจะให้เลี้ยวซ้ายเนี่ยสมมติว่าเลี้ยวซ้ายมันมีหลายซ้ายแล้วกันอะ เราอาจจะเป็นซ้ายหน้าหรือซ้ายซอยหน้าหรือซ้ายอีกซอยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยพอเราปัดก้านไฟเลี้ยวซ้ายก่อนที่จะถึงซอยนะครับผมนะ Honda Lane Watch มันก็ทำงานเลยครับทุกคนครับผมประเด็นง่ายๆเลยคือผมคิดว่าตรงนี้ครับนี่ครับมันมีปุ่มนี้ครับผม เพิ่งรู้เหมือนกันเอาจริง <laughs> เพิ่งรู้จริงๆ ทุกคนเห็นสัญลักษณ์ตัวนี้ไหมครับผมมันคือว่าการเปิดปิด Honda Lane Watch ครับผม เราก็กดนี้ไป ปุ๊บเห็นไหมครับ มันก็จะกลับมาเป็น Google Map เหมือนเดิมนะครับผมกดอีกทีนึง มันก็จะเป็น ภาพ Honda Lane Watch กดอีกทีนึง มันก็จะเป็น Google Map เหมือนเดิมนะครับผมเพราะฉะนั้นเวลาเรา กดไฟเลี้ยวซ้ายปุ๊บให้กดตรงนี้เลยครับปุ๊บ มันก็จะมาเป็น Google Map เหมือนเดิมนะครับผมนะพอเวลาเราปัดออกมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันก็เป็น Google Map เลยนะครับผมซึ่งตัวนี้ปุ่มนี้ก็ดีมากๆเลยทุกคนนะครับผมนะก็แนะนำให้ใช้แล้วกันนะครับผมสำหรับ Honda Lane Watch นะครับผมแล้วก็กับ Google Map ตัวนี้เพื่อให้เคลียร์นะครับผมอีกทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับทุกคนนะครับผมอ่ะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเปิดไฟเลี้ยวซ้าย Honda Lane Watch ทำงานนะครับผมแล้วก็เราก็กดปุ่มนี้เลยครับทุกคน อ่ะก็กลับมาเป็น Google Map เหมือนเดิมนะครับทุกคนครับผม หรือว่าจะกดอีกทีนึงก็เป็น Honda Lane Watch เหมือนกันคือ ประมาณว่า ถ้าขับโดยตรงๆเนี่ยแล้วเราอยากจะดู Honda Lane Watch เนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับทุกคนครับผมเราไม่ต้องปัดก้านไฟเลี้ยวซ้ายก็ได้นะครับ นะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับปุ่มเปิดปิด Honda Lane Watch ครับ